สวัสดีค่ะน้องหญิงพักอยู่ที่ชัยภูมินะคะน้องหญิงพักที่โรงแรมโรสอินชัยภูมิค่ะ มาใส่ในเมืองนะคะ เจอทางโค้งสักหน่อยนะคะ ตรงข้ามกับ นิสสันชัยภูมิค่ะเรียวเข้าไปขวาตรงนี้นะคะ แล้วไปเช็คอินค่ะ ราคาเริ่มต้น600 บาทนะคะหันรวมอาหารเช้ากะบวกอีก100ทานอีก2คนนะคะ เป็น700 บาทน้องหญิงบ่ได้เอาอาหารเช้านะคะอยู่นี่ก็มีคาเฟ่นำนะคะโรสอินคาเฟ่ค่ะหมองพักเพิ่นมีสองฝั่งค่ะฝั่งขวาและฝั่งซ้ายนะคะน้องหญิงจอดรถใดก็ไปเช็คอินค่ะ จะบอกว่าจอดรถหน้าห้องได้เลยนะคะ สะดวกสบายจริง ๆ ค่ะ 600 บาทก็ถือว่าคุ้มนะคะ จอดรถหน้าห้องไม่ต้องขนของเยอะแยะไม่ต้องขนของบ่อยนะคะ นี่น้องหญิงพักอยู่ที่B9นะคะ เดี๋ยวพาไปเมืองในห้องค่ะน้องขออนุญาตเช็คอินก่อนนะคะ ไม่มีมัดจำกุญแจค่ะ ลักษณะที่พักนะคะ นี่จะเป็นบ้านเป็นหลังๆนะคะ จอดรถข้างใครข้างมันได้เลยค่ะ น้องหญิงวนออกกลับคืนนะคะไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวพาไปเมืองบรรยากาศในห้องกันนะคะ นี่ขับรถมาแล้วจ้ะแล้วก็จะอ้อมด้านขวามือนะคะ แล้วก็จะถอยรถไปจอดที่หน้าห้องได้เลย ก็สิถอยรถเข้าซองจักหน่อยนะคะ อาจจะถอยยากในเพราะว่ากะคับแคบนิดนึงสำหรับคนบ่ชำนาญนะคะ คนชำนาญเขาก็ถอยปึ๊ดเดียวก็ฮอดค่ะ ห้องไม่มีคีย์การ์ดนะคะ เป็นกุญแจนะคะ นี่เข้ามาในห้องจะบ่กว้างค่ะ เตียงเป็นเตียง5 ฟุตนะคะ accessory ตู้เสื้อผงเสื้อผ้าหมองโคมบอกโคมไฟ กระจกส่องความงามกะมีหลายค่ะตู้เย็นมีพร้อมมีน้ำสองขวดนะคะ ชั่วคราวก็มีรายวันก็มีค่ะ นี่ห้องน้ำเพิ่นไฟแสงสีเสียง เยอะแยะมากมายแล้วค่ะ มันเลิศแท้600 บาทถือว่าโอเคนะคะ น้องหญิงแนะนำเลยค่ะ Rose Inn Hotel นะคะ นี่สามารถสั่งอาหารกินได้เด้อ